สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าเนาะกับสาวเต้ยเนาะสองคนมื้อนี้อีพ่อเราก็เข้าเมื่อบ้านแล้วเนาะท่านผู้ชมเหลือสองสาวเนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง
ไปไปปลูกผัก
มาหยัง แม่จะพาพี่ไปปลูกผักเนาะผู้ใดปลูกบอนสวิวปลูกผู้ใดเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามันยังหลายอยู่เนาะแล้วก็เลยสิปลูกผักอีกเพราะว่าสวิวก็ไปซื้อในผักมาหลายๆมื้อเลยเนาะเฮาก็สิมาว่าอันมาเฮ็ดมื้อนี้นะเนาะท่านผู้ชม เฮาก็แก่พุ่นมาได้สอบหนึ่งเนาะ เนี่ยพาพี่พาน้องผู้แหละไปทางป่าปลูกผักผู้แหละเนาะไปหาขุดนานผัก สาวเตยกับข่อยก็ขุดได้เลยนานหนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้ชาบิวก็สิพาพี่พาน้องปลูกปลูกผักยังไง
ผักบัววะเอ้ยบ่แม่น
ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อม
ผักหอมป้อมแล้วก็ผักผักกาดบ่เออผักหอมป้อมแล้วก็มักแตงเนาะท่านผู้ชม สบิวซื้อมาแล้วเนาะแต่ว่าสิพาพี่พาน้อง ไปขุดนานผักปลูกกับสาวเตยเนาะ มื้อนี้มากับทีมงานเนาะสองทีมงานยังบ่ทันได้มาเนาะเพิ่นตัดอ้อยสาวเดียวเพิ่นก็ไปตัดอ้อยเนาะ แล้วก็สาวอุยเพิ่นก็เจ็บตาท่านผู้ชม ก็เลยมาแต่สาวเตยเนาะมาทีมงานสบิวมาคนเดียวมื้อนี้เนาะ ไปท่านผู้ชมไปขุดนานผักนำสบิวเนาะไปไปนั่นกันเลยเนาะ ไปท่านผู้ชมสบิวก็ได้หาบน้ำเนาะ จะไปหาบน้ำฮดผักอะไรเนาะ อันนี้ก็สิเป็นกระตาในผักค่ะแหละไปหาผู้ชมไปนำกันเลยเนาะพุ่นแหละ สวนผักสบิวพุ่นแหละเนาะ ผูกกระปะไว้นี่ซะก่อนนะท่านผู้ชมผู้แหละบัด มาเด้อท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ปลูกผักยามมื้อแลงเนาะ ยังแดดอยู่ดอก
ของแท้แล้วแหละ
เซฟเตย เซฟเตยคุดอยู่ว่าสั่น ขุดนานพักยามแดดท่านผู้ชม
แดดละผากดิ
เห็นหน้าผากเนาะ หน้าผากล่างแล้ว
โอ้ยขาดอน นี่ครบจุดรถเสียม
เขาก็ได้นานหนึ่งท่านผู้ชมนานที่สองกำลังสิขุดเนาะ ปลูกผักไว้กินเนาะท่านผู้ชม มันจะบ่ได้ซื้อ
ดินแข็ง
ดินแข็งบ่ ขุดยับขุดมันเบิ่เลิศคูตัวนะคะ มื้อนี้แดดได้ท่านผู้ชมบ่มีลมบ่มีหยังอีกเนาะมื้อนี้บ่มีฝนแล้วก็บ่มีลมมื้อนี้มีแดด พาสเตยตากแดดอะไรมื้อนี้ คุบก็บ่มีใส่เนาะ ได้ละนานหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมนานที่สองเซฟเตยเพิ่นกำลังลงมือ ขุดนานพักเนาะ
มาเด้อท่านผู้ชมมาคุดนำกันเด้อ
นี่นานพักจะข่อยท่านผู้ชมก็เลยนานหนึ่งเนาะ
พันขาดเดิน
อันนี้ผักกาดก็งามอยู่เนาะหากยังพันได้ฮดผู้แหละสีคำๆผู้แหละจะสีได้ฮดมันเนาะ ตอนนี้เฮาก็ขุดนานพักได้ซองนานแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมบัดนี้ก็สิเอาขู่ ขู่ซองอันนี้มาใส่ผุ่นเนาะไปใส่นานพัก ขุ่นขี้งัวท่านผู้ชม มาใส่ผักบัวกับผักกาดเนาะแล้วก็สิใส่ผักหอมป้อมสิปลูกเลยเนาะ สบิวใส่กะลายมือแล้วเนาะท่านผู้ชมมันกระจางเลยเนาะ ก็สิใส่ใหม่อีก แดดที่ท่านผู้ชมเลย ห้ากับสามสี่โมงมั้งแดดแห้งแดด ตอนนี้เขาก็เอาพุ่นแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมพุ่นแหละสิหาไปใส่น้ำพักพุ่นแหละเนาะไปไปนักกันเลยเนาะ ท่านผู้ชมเอาพุ่นแล้วก็สิหามาใส่พักเนาะ ที่ใส่พุ่นอันผักกาดก่อนนะคะคุณผู้ชม ใส่หลายมือหลายทิศแล้วมันกระจางเลยเนาะ มื้อนี้กาสเตยเพิ่นมาเป็นอัน ตากล้อง ครั้งนี้มันบ่อยากงามบ่ได้ลกไปกินจากเถื่อมันถี่โพด ใส่ข้าวหอมมีพอค่ะ อันนี้ก็สิใส่ผักบัวเนาะท่านผู้ชม ผักบัวสบิวออกดอกนะท่านผู้ชม ไปเอาอีกหาบหนึ่งก็คือสีแล้วนะคะผู้ชม มาใส่ตัวปสิปลูกใหม่ มามาค่ะผู้ชม สิก้อยพุ่นแล้วก็สิเอาผักใส่เนาะ สิโหยผัก มองในหนังคุกเข่าค่ะแก ใส่น้ำที่ซองแล้วค่ะผู้ชม มีแต่ผักซีผักบัวผักกาดไม่ได้เอาบ่มึงนะคือบ่เห็น บ่บ่ เอานายผักมาดู แตงปลูกได้แบบแตง ผักซีเลย จะว่าจะได้นานเดียวเนาะ เอา ของดีใช่ไหม ในผักหอมป้อมค่ะผู้ชม กัด เขาบอกให้ลงมือกัดเลย แต่ว่าสิบแตกเท่านั้น ได้นานเดียวบ่จ้ะคือไปบ้านนานนะพี่เจ้ย
เขาใส่สีของอะไร
ผ่านมันพอเด้อ
เอาเลย
เซฟเตยหวานแล้วได้หวาน
โอ้ โหเลยแหละ
พอป่ะ พอแล้วได้
หมดเลย
อ๋อหวานก็ได้ให้ก็โหยให้ก็โหยข้าวสารให้ไก่ หลังจากที่หวานพักหอมป้อมซองมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็สิไปหาบน้ำมาหดพักเนาะ แล้วท่านผู้ชม หดพักกันเนาะแวะน้องน้ำ แน่ขู่ลงก่อนนะท่านผู้ชม หาบน้ำไปหดพักเนาะ มา นักค่ะ มาหาผู้ชม มันเกิดกว่าผู้ชมมันอยากพลาด บัวกระแตกก็ได้บรรลายปีแล้ว หาบหนึ่งว่าพ่อทานผู้ชม พดละลายเนาะพอหาใส่ผุผุ่นมันมันเค็ม พอไปหาอีกปะ หาที่สองแล้วท่านผู้ชม นี่ก็หาที่สองแล้วท่านผู้ชม แดดอะไรมื้อนี้ บ่มีลมได้มื้อนี้ เกิดก็บ่ได้ใส่จะได้เฉียมน้ำ หารบ่อยแต่โหดก็เคี้ยวเนาะท่านผู้ชม <laughs> เพราะผักมันเคี้ยวแต่เก่า ตอนนี้เซาเตยเพิ่นหดผักอยู่นะคะผู้ชมผักที่ปลูกใหม่แหละ หดสีหลายๆเพราะว่ายันในมันบ่แตกเลยเนาะ ปลูกซองนานท่านผู้ชม ได้ซองนานเนาะ ก็พูดแหละบอดมันแตกสบิวสิอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ผักบัวสบิวกะ เป็นดอกเลยท่านผู้ชม ออกดอกเลยนี่ นี่ดอกมันท่านผู้ชม หนึ่งกินหวานหวานได้ เป็นผักกาดเนาะ ผักกาดกันนะ ตอนนี้กาสบิวกากับสเตอร์กาปลูกผักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมกาได้ซองนานแล้วกาใส่ผุนผักที่ปลูกลายมือแล้วเนาะ สำหรับคลิปปลูกผักของสบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่ให้กำลังใจสบิวเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ